Hi. I'm super shy, super shy, so wait a minute, ความ make it mine, make it mine. สวัสดีครับพี่พีพีคี 안녕하세요 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับพี่ปุ๊ก น้องฟีบี้คิดถึงเหมือนกันเป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันนานมากใช่ปะ You can't super shy โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมา ไปเอาน้ำก่อน ที่เก่าเจ้าเดิม กับน้ำตรงนี้ น้ำหมด ของยังไม่เอามาซ้อม โถ่เอ้ย ผมมันมากวันนี้ใส่หมวกตอน เดินทางกลับ ขอจัดผมก่อน เป็นคนที่ผมมันอยู่แล้วอะแล้วพอใส่หมวกก็คือยิ่งมันกว่าเดิม ดูเป็นคนขึ้นมาไหม ก็ไม่ ไฟมันแรงเกิน สระผมด่วนเนี่ยแหละเดี๋ยวกะว่าจะไลฟ์สักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปแล้วเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานมาก Hi สวัสดีครับพี่นินิวสวัสดีครับ And I see you the way I bleed you in and enters your skin.
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับเป็นไงบ้างช่วงนี้ Hi everyone, how are you today? สวัสดีครับสวัสดีครับผม อยากกดกระเป๋าให้ทันเหรอก็ วันที่28คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับเป็นวันที่เปิด pre-order กระเป๋าเนาะคืออยากจะบอกว่าช่วงนี้อะครับผมอาจจะมี ตัวสินค้าที่ไม่ใช่เสื้อค่อนข้างเยอะเนาะก็อย่างเช่นแบบ ถุงเท้าแล้วก็เป็นกระเป๋า เพราะว่าคือถ้าพูดตามตรงเลยคือแบบเหมือนด้วยความแบรนด์นะครับแบบเจนอยากให้ทุกคน ด้วย จริงๆอะต้นทุนของกระเป๋าสูงมากเพราะว่า แกะ pattern เองเลยอะไรเงี้ยแบบต้องการ pattern แบบนี้แล้วก็ต้องการแบบวัสดุแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ที่แบบเป็นแบบที่เขาแบบสำเร็จรูปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลดต้นทุนใช่ปะแต่ว่าด้วยความที่สรรหาที่จะทำอะไรครับก็เลยแบบโอเคอยากได้ทรงแบบนี้อยากได้แบบสายสะพายแบบนี้อยากได้แบบให้มันเป็นแบบ texture แบบนี้มันก็เลยต้นทุนก็อาจจะแพงแต่เราก็พยายามที่จะแบบหาราคาที่เป็นกลางมากสุดละครับผมเพื่อที่จะให้ทุกคนแบบได้แบบ ซื้อได้อะไรอย่างนี้ แต่ที่น่ารักมากเลยก็คือชอบพวงกุญแจ ชอบพวงกุญแจที่มันแบบมากับกระเป๋าเซตนี้แล้วก็ถุงเท้าก็ออกแบบครับก็ inspiration มาจาก คือด้วยความที่ Black Daisy เจมเอาเจงอิงมาจากคอลเลกชันแรกเสื้อคอลเลกชันแรกที่ ใช้สีดำสีขาวแล้วก็สีเหลือง ใช่ไหมแล้วเราเลยคิดมานานว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้ ถุงเท้าที่ทุกคนซื้อไปอะครับมัน ไม่ตะโกนอะ มันไม่ได้ตะโกนว่านี่คือแบบ BD อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ได้อยากที่จะให้มันตะโกนขนาดนั้นก็เลยหามาสคอตก็คือโอเคเป็นดอกเดซี่ก็แบบวาด pattern ขึ้นแล้วก็ ลองดู รอ F กระเป๋า <laughs> แต่แบบ pre-order ครับทุกคนแบบไม่ต้องห่วงนะ ก็นั่นแหละครับที่ ทุกคนถามเพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์แบบไม่ค่อยได้พูดเกี่ยวกับแบบเรื่องอื่นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เจมบินแบบ เจม บินไปนู่นบินไปนี่บ่อยมากขยันมากๆเก่งมากๆเจ้าเด็กคนนี้ขอบคุณครับพี่นินิว เมื่อไหร่ถึงเดือนหน้าพี่นินิว อยากเห็นแล้วแต่ไม่บอกนะครับว่า แค่บอกว่าอยากเห็นเฉยๆ พี่ป้าสวัสดีครับ In the sea, the way I blade you in, it's painted to skin in a way. หนาวเท้ามากตอนนั้น ตอนนี้เจม หนาวหัวมากเลยแป๊บนึงนะ รีโมทแอร์ ปกติเจมอยู่ห้องเจมเปิดแอร์เบอร์แบบ26ตลอดเลยอะเพราะว่า25ก็หนาวไป27ก็ร้อนไป26อะกำลังดีละ แต่ช่วงนี้แบบผมยาวเร็วอะแบบคือเพิ่งตัดไปเองนะแบบเพิ่งตัด เนี่ย ไอตอนแรกอะ เพิ่งตัดไปยังไม่ถึง2สัปดาห์เลยตอนแรกที่เจมตัดก็คือเท่าติ่งหูเลยเอ้ยเท่าปลายหูใช่ แต่ตอนนี้ก็คือมาถึงนี่แล้วอะ แล้วก็คือขี้เกียจเข้าร้านตัดผมมาก I will try a little bit สวัสดีครับน้องต้นดูแลสุขภาพด้วยนะหนุ่มเช่นกันนะครับพี่ชาย ดูแลตัวเองดีๆเด้อ Guys, please respect me, okay? พี่เปิ้ลสวัสดีครับ ไว้ยาวเลยคือเคยมีความคิดอยู่ครับว่าอยากจะไว้ยาวแบบไว้ยาวถึงนี่เลยอะ แบบผมตรงนี้ยาวลงมาเลยคือไม่เคยเห็นตัวเองแบบลุคแบบยาวแบบ ลุคผมยาวมากๆอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดอยู่ว่า อยากจะลองไว้ผมยาวดูแต่ จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือสระผมมันไม่ <laughs> เจมเป็นคนที่ผมหนาแล้วผมแห้งช้ามากไม่รู้เป็นไรเหมือนกันก็เลย เฮ้ยมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย Your Thai so good. <laughs> I'm Thailand. Hello from Indonesia. Hi. หน้ามันมากเลยอะ หน้าผากคือแวววับ ช่วงนี้ทุกคนสบายดีไหมครับแบบ เจมไม่ค่อยได้อยู่ไทยเลยอะไรเงี้ย And I see you to where I blame you in. Hi. โอ้ใช่ ก็ประเทศล่าสุดที่เจมเพิ่งไปมาใช่ไหมไป กัมพูชามาหรือว่า Cambodia มาใช่ไหมก็คือแบบ คือการที่เราไปแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกตื่นเต้นกับ culture แบบวัฒนธรรมหรือไม่ก็ อาหารที่นั่นอะไรเงี้ยครับก็จะตื่นเต้นกับแบบ วัฒนธรรมหรือว่า ประเพณีของคนแต่ละประเทศที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็จะเจอแต่ละที่ที่เราก็จะว้าวแล้วเราก็จะแบบงงแบบว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กันแล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ได้หรือว่าอะไรประมาณนี้ครับมันก็จะไม่เหมือนไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันก็จะมีความตื่นเต้น แล้วมันก็จะมีความแบบแบบ อยากแล้วมีอยู่ challenge หนึ่งที่เจมส์ชอบทำมากก็คือไปต่างประเทศอย่างเงี้ยจะชอบแบบ ตามหา กาแฟส้มซึ่งอันนี้ก็จะเหมือนแบบไปสร้างงานให้ พี่เอ <laughs> พี่ทีมงาน แต่ว่าไปกัมพูชาล่าสุดก็คือกาแฟส้มก็ หาง่ายมาก ใช่ครับแบบบางประเทศที่เราไปเนี่ยเขาก็จะงงว่าแบบ เอ๊ะมีไอ้กาแฟส้มด้วยเหรอเขากินกันแบบนี้เหรอ ใช่ก็เลยแบบรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยมันเหมือนหาแบบ <laughs> หา mission ให้ตัวเองว่าแบบเออเราไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแบบ เออไปหากาแฟส้ม แล้วก็แบบไปแบบหาวัฒนธรรม แต่ อ๋อแต่กาแฟอ่อนใช่ครับใช่ก็ ต้องกินสองแก้วหรือไม่ก็เพิ่มแบบเป็น สองช็อต ใช่แต่ปกติจะกินเป็นสองช็อตอยู่แล้วแต่บางที่ก็คือกินสองช็อตก็ไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยก็ยังแบบรู้สึกซึมซึมง่วงๆแบบ ไม่ได้ตื่น Oh guys please respect me okay ครับคือแบบ <laughs> แต่ละคอมเมนต์นะเนาะ ใจเย็นเด้อ เปลี่ยนไปเสีย ชีวิตไทย you ไปกินอะไรที่กัมพูชาบ้างครับคือมีอยู่เมนูหนึ่งครับที่มันเหมือนกับที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็น น้ำพริกกะปิไข่เจียวไอ้ยไข่เจียวชะอมซึ่ง รสชาติเหมือนที่ไทยเดี้ยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอันก็จะเป็นอันที่เรา ไม่ค่อยรู้จักแต่ก็เอ้ยแต่ก็ดีนะแบบ อร่อยมาก ที่แบบว่าที่ไปกินอะไรเงี้ย ปากแดงมาก ช่วงนี้ปากแห้งแล้วแบบชอบกัดปาก อืม จะพูดเรื่องอะไรอ่ะลืมแล้ว ก็นั่นแหละครับก็แบบเอาจริงๆก็น่าจะเป็นปีที่ไปต่างประเทศเยอะสุดแล้วครับแบบ เราถ้าปกติที่เราเคยไปใช่ไหมก็จะมีแบบญี่ปุ่นกับเกาหลีแต่พอมาปีนี้ก็คือได้ไปหลายประเทศที่เราแบบเราไม่เคยคิดว่าในชีวิตนี้เราจะได้ไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ จีนหรือไม่ก็ แบบ เวียดนามกัมพูชา ก็คือแบบรู้สึกว่าเออเราก็ไปเยอะอยู่นะ ก็หวังว่าจะได้แบบไปแบบ ก็ไปกาฬสินธุ์เนาะ โอ้จริงๆอ่ะคืออยากแบบ คือสามจังหวัดที่เจมไปบ่อยมากสุดเลยก็คือจะมีกาฬสินธุ์สารคามกับ ขอนแก่น ใช่แต่ร้อยเอ็ดก็ไปบ่อยแต่ไม่ค่อยได้แวะอะไรแบบเนี้ยณย่านนั้นอะไรเงี้ย หวังว่าจะได้แบบไปโซนๆนั้น สนุกเลย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจม ลงไลฟ์ก่อนดีกว่า Good night ครับ See you.